ก็หลังจากขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันเซลฟีนะคะพี่น้อง
ใบละร้อย
เด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นแหน่นิด <laughs> เพราะว่าเขาบ่ค่อยได้ไปไสค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่อ๋อยเลาบ่เห็นหยังดอก เลาเห็นตั้งแต่ลอตเตอรี่แล้วเลาลูบใส่โลดพี่น้อง
อืม
เด็กๆครับ
เงียบดีเลยเนาะ
เขาก็
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่าม่อนกุเวร
อ๋อเหรอ อ๋อ
เขาไม่ให้ส่งเสียงดัง
อืมก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
เออ
อืมสวยอ่ะ อันนี้ใบเตยอันนี้สวยสวย <laughs>
เพราะว่าแม่น้ำโขงมาจากจีน
อืมเดี๋ยวเขากินไม่ใช่
แม่น้ำโขงมาจากจีน
ไหนตรงไหนลูก อืม อืมก๋วยเตี๋ยวหิมน้ำเป็นเขาเรียกหิมอุ้ยต้นนี้สวยเนาะตรงนี้ตรงไหน
เดินไป
นี่จุดนี้อ่ะ
นี่เป็นหลวงปู่มันก็ต้องบาง
ไม่หยอดแล้วเนี่ยการตู้นั้นไง
อุ้ยร่มรื่นสงบงามมาหมดเนาะเป็นใหม่ไหมแม่มักไหมเป็นแบบสมัยเก่าไหมเสริมดวงอุ้ยใบเตยถ่ายให้พี่พีทให้พาคินดูหน่อย
ถ่ายอยู่ถ่ายแล้ว
นี่
ดูถ่ายอันนั้น
เออเสริมดวงค่ะทุกคนวัดเพิ่นเงียบสงบดีดีพี่น้องม่อนกุเวรนะคะทุกคนอืมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ
จุดนี้ก็เป็นจุดวังภุชงค์นาคราชค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นปู่พญาองค์นาคราชเนาะพี่น้องเนาะก็จะมาขอพรได้นะคะ
ขอพรยืนขอ
ทุกคนเป็นจุดที่เสริมดวงหรือใครที่มาบนบานศาลกล่าวก็ได้นะคะ
ถ้าหนูประสบความสำเร็จหนูจะมาถวาย
ตรงจุดนี้เอาพี่น้องบรรยากาศข้างในร่มรื่นร่มเย็นมากเลยพี่น้องได้ยินแต่แต่งเสียงจักจั่นเรไรสดชื่นสดชื่นค่ะเอาวันนี้ยายติ๊กก็สิขออนุญาตถ่ายไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากถ่ายเสร็จแล้วก็จั่งสิไปนั่งขอพรเพิ่นขอเอาดีๆตั้งใจเอาคักๆไว้ก่อนค่ะพี่น้อง
บรรยากาศดีค่ะทุกคนบรรยากาศร่มรื่นได้ยินแต่เสียงจักจั่นฮ้อง เสียงจักจั่นเลไล ทายว่าน้องใบเตย มาแม่ท่าให้ หลังจากไปขอพรมาแล้วก็หิวค่ะพี่น้อง ลูกสาวอยากกินข้าวซอย <laughs> เพิ่นว่าอยากมาเชียงใหม่ทั้งทีอยากชิมข้าวซอย อุ้ยเย็นน่ะ นั่งตรงนี้ ออนไลน์ ดูเมนูเอาเมนูมาลูก นั่นไงนั่นไง อืม เอาลงมาเลย ขอดูเมนูก่อนนะคะ
ค่ะตอนนี้เหลือก๋วยเตี๋ยวกับข้าวซอยค่ะ
ตอนนี้เหลือก๋วยเตี๋ยวกับข้าวซอยเหลือพอดีเลยอ่ะ
ข้าวซอยนั่นล่ะ
<laughs> เอาก๋วยเตี๋ยว เอาก๋วยเตี๋ยวดอก เหลือก๋วยเตี๋ยวกับข้าวซอย
ข้าวซอยกับข้าวเหนียว นี่เป็นแบบนี้ข้าวซอย
ได้ใช่ไหมคะค่ะ อันนี้แม่ไม่ปรุงหรอกมันอร่อยแล้ว
อ้าวกินยัง
เอามาให้พ่อด้วย ช้อนอ่ะ โอเค อืม <laughs>
อยากไปอีกนัวนัว
นัวนัวจ้ะ
อืม
หิวข้าวกินหยังก็แซ่บเบิดล่ะ
<laughs> มาได้แท้ไหม
อยากอยู่
อืม
อยากอยู่
แซ่บแซ่บ
มันนัว
ตัวละยี่สิบบาทกับแซ่บปะนี่ล่ะ
พอดี เดี๋ยวปรุง
อืมไม่ได้ปรุงเลยเนาะ แซ่บบ่เด็กๆ อันนี้ถูก <coughs> อยากกินข้าวซอยมาเชียงใหม่ทั้งทีก็อยากกินข้าวซอย อร่อยเนาะ
ซื้อหมดเลย
อืม ทางเข้าไร่ชา เห็น ไร่ชาผัดสาผัดสา โอเค เป็นที่พัก เป็นชา ต้นชามีที่พักด้วย
ไปกัน
อู้ต้นดอกไม้ซากุระ
หลังจากขอพรกินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางกลับกันค่ะพี่น้อง
สวยๆสวยๆ
ฝากติดตามรับชมให้เด้อว่ายายติ๊กสิไปไสต่อนั่นนะคะพี่น้อง
อืม
เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ